สวัสดีค่ะ วุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะ รายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ ที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้มาส่องโมเมนต์อีกแล้วค่ะ มาในคอนเทนต์ส่องโมเมนต์ TikTok นะคะซานตะริกิค่ะ คือพูดไว้ตรงนี้เลยนะ คือนัทไม่มั่นใจว่าน้องอะชื่อซานตะหรือซานต้านะ เพราะนัทได้เห็นหลายๆคน บางคนก็เรียกซานตะ บางคนก็เรียกซานต้านะ แต่ในรายการอะที่นัทได้ยินเขาเรียกกันอะก็จะออกแนวแบบซานตัวซานตัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือ เราก็ไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นไง เลยไม่มั่นใจว่าสรุปยังไงกันแน่ สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับน้องนะ มายืนยันให้หน่อยว่าสรุปน้องชื่อซานตะ ซานต้า หรือซานตัว หรือว่าสามารถเรียกได้ทั้งสามซานเลยนะคะทุกคน ยังไงก็มาบอกกันนะ คือบอกเลยนะทุกคนคู่เนี้ยเป็นคู่แรกที่นัดชิปในรายการช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด จริงๆ คือเป็นคู่แรกเลยอะที่นัดจับเขาคู่กัน เพราะว่าเคมีอะมันได้ แบบความชิป ความจิ้น ความมโนของนัทเนี่ย มันขึ้นมาจากในตอนแรกที่เขาอะเลือกห้องกัน มันคล้ายๆสไตล์เดียวกับน้องนายแล้วก็หลิวอี้แหละ ที่แบบว่า เขาจะให้เด็กๆเข้ามาแบบเลือกห้องเลือกห้องอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็จะมีห้องสองคน ห้องหกคน สี่คน สิบคน สิบสองคนอะไรประมาณนี้นะ ถ้านัทจำไม่ผิดอะค่ะ แล้วคราวเนี้ยน้องอะก็ได้เข้ามา แล้วคือแบบเหมือนมันต้องวิ่งหาห้องกันอะเนาะ แล้วซานตาตอนแรกอะเขาวิ่งจับมือมากับลิกกี้เลยอะนั่นแหละค่ะ โดนตกตั้งแต่ตอนนั้นเลย สองคนนี้ต้องคู่กันเท่านั้น ฉันจะให้เขาแบบ ชิปจิ้นแบบฟินกันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย แบบช็อตที่แบบโดนตกได้จริงๆเลยอะ คือตอนที่แบบว่าเขาเหมือนกับแยกกันไป สงสัยคงแบบว่าคงคุยกันละมั้งว่าแบบเออขอแยกกันไปแบบว่าดูห้องแบบห้องไหนว่างอะไรอย่างเงี้ยมั้ง แล้วซานตาก็ไปเจอห้องห้องนึงที่เป็นห้องสี่คนเนาะ เราอ่ะจะได้เตียงนั้นได้ คือเราอ่ะต้องดึงป้ายชื่อมาแปะไว้ที่เตียง เตียงนั้นน่ะถึงจะเป็นของเราใช่ไหม แล้วคราวนี้ซานตาเขาก็แบบว่าแปะของเตียงไปแล้ว แต่ก็รอ รอลิกกี้มารู้อยู่เดี๋ยวกัน มันเป็นเตียงสองชั้นเนาะ น้องก็นี่เลยจ้ะ เอาแขนบังเตียงไว้อย่างงี้ แล้วก็เรียกลิกกี้ ลิกกี้มารู้ ลิกกี้ <laughs> อยู่อย่างเงี้ย แล้วลิกกี้ก็แบบว่าเหมือนกับก็หาน้องอะไรเงี้ย น้องก็เลยวิ่งมาแล้วก็ได้อยู่ห้องเดียวกันจ้ะทุกคน คู่เนี้ยเป็นคู่ที่แบบ นั้นไม่ได้ไม่ได้ตามโมเมนต์เลยจริงๆอะ แบบนั้นไม่รู้เลยว่าด้อมเนี่ยเขาจะหวีดอะไรกันบ้าง และสารภาพด้วยว่า ไม่รู้นะว่าเขาใช้แบบว่าชื่อแบบในการจิ้นกันว่าอะไรแบบซานกิซานลิหรือว่าแบบซานตะลิกิอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะทุกคน คือเราจะเข้า TikTok และพิมพ์ search หา น้อง อ่า นี่ไง พิมพ์คำว่าซานขึ้นมาก็คือขึ้นเลยซานตะริกิ แต่ก็มีซานต้าริกินะทุกคน แต่ว่าซานตะริกิขึ้นมาก่อน นัดก็จะไปตรงซานตะริกินะคะ แล้วก็ไปที่ยอดนิยมเหมือนเดิมจ้า มาดูกันเลยเนาะ เป็นใครไม่เขิน
朋友，你们猜猜是谁？
对啦。
<laughs> 耶！
อ่าอ่า
Get out.
力丸真的可爱的ね。
พี่วัน น่ารักสุดๆไปเลยทุกค นแล้วนายแกชอบพี่นิกิจริงปะ
Santa, do you love Ricky? Of course. 必须的。我是老公，力丸老公。
เวลาทะเลาะกันใครงอกัน ฉันจะเงียบเงียบแล้วซันจะทำอะไร แบบนี้มั้ง นายฟังอยู่ไหม แพ้โมเมนต์อะไรแบบเนี้ย อ่า ซันตาผู้เก็บอาการไม่อยู่ ชอบความขี้ชิปของพวกเราอะทุกคน เออ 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 เอาดิ มีความเลิศว่ะ อยู่ข้างหลังเขาจะน่ารักกันคู่ข้างหลังเขาจะน่ารักกันเกินไปแล้วนะสายตรงสายตาก็คือ ก็กุ๊กกิ๊กกันอยู่สองคนอีกคู่หนึ่งนะจ๊ะ ลิกิไม่เคยมีความรักมาก่อน
出会い経験なし？
はい、なし。
เฮ้ยจริงเหรอ
それは多分カメラの前だから言ってるだけで。
いや、実は妹もいますけど、妹もゼロです。
ゼロ？
はい。
なんで？
なんか僕たちあの、なんか一回そうな、なりそうになった時あるけど、でもなんか仕事優先しちゃって、
ああ、
そんなの興味ないです。あと、今、犬がいるので、
うん。
なんかもう犬に、もう本当に。
老人みたいです。
<laughs>
<laughs> คนแก่ชัดๆโอ้ยคนน่าเจือนไหมทุกคน เออพี่ห่วงอ๋อกอดอกซานตากอดอก โอ้เพลงอะทุกคน เธอเอาอะไรมาไม่แฟนอะแจ็คกับโรสไหมล่ะ แฟนคลับก็แบบถ่ายเก่งเนาะแบบว่าเออซูมเข้าไปได้อุ๊ย เขาเล่นกันอยู่สองคนจริงๆว่ะ แค่มองเขาเราก็มีความสุขแล้ว
Do you remember?
ชอบเลยแบบนี้
Oh yeah, I
ซานตาไม่เก็บอาการเลย
Do you remember? Oh yeah, I ดีว่ะ Okay.
はい、go go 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 go.
Oh, wait, why is he far? Okay. Do you remember? Oh yeah, I Do you remember? Oh yeah, I
เฮ้ยคู่นี้มันยังไงกันอยู่นะ แอบเนียนเอาออก ชอบความแบบจับสังเกตอะ เฮ้ย คู่นี้เขาอยู่ใกล้กันตลอดจริงๆนะทุกคน
ตัวหนึ่งมีกี่กระดอง
หนึ่งไง
เฮ้ยเมื่อกี้ยังถามเลยปูตัวหนึ่งมีกี่กระดอง
โง่ไง
ผู้หญิงโง่น่ารักผู้ชายชอบ
แกชอบฉันเหรอ
อืม ชอบอะไรแบบเนี้ย
จะบอก
น่ารักอ่ะ
Why am I here?
อย่าสนใจเพื่อนบ้านลูก
I don't want to be here.
เขามองกันสองคนจริงๆ <laughs> คืนนี้นอนห้องนะซานตะ สำหรับคู่นี้นะคะทุกคนตอนแรกอะนัทคิดว่าอายุเท่าๆกัน ตอนแรกคิดว่าซานตะอายุมากกว่าลิกิด้วยซ้ำไม่คิดว่าแบบเออจะห่างกันขนาดนี้เนาะพอมาอยู่ด้วยกันอะมันดูน่ารักแล้วพอมารู้อายุจริงๆอะมันก็เลยแบบเออว่ะมีความแบบแฟนเด็กจริงๆอะการมีแฟนเด็กมันดีอย่างนี้นี่เองมันมีแบบว่าความสดใสความน่ารักความขี้เล่นแบบความเอาใจอะไรอย่างเงี้ยคือจากที่วันแรกที่เราเห็นแค่แบบเอ้ยเขาจูงมือกันมานั้นอะคือเราก็รู้แล้วแหละว่าโมเมนต์ต้องแตกแตนแน่คือแบบคู่เนี้ยเพราะตัวติดกันตลอดคู่เนี้ยมีความอบอุ่นน่ารักสไตล์แฟนเด็กเนาะชอบจ้ะทุกคนอืมพอเลยเนาะสำหรับวันนี้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าพูดคุยถึงคู่ไหนมาส่องโมเมนต์คู่ไหนพิมพ์บอกมาเลยนะไทยเทศต่างชาติญี่ปุ่นเกาหลีจีนไต้หวันอะไรมาให้หมดนะพิมพ์มาบอกกันได้นะจะได้ไปดูเนาะแล้วเอามาส่องกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะทุกคนบ๊ายบาย